เพราะดวงตาลูกยังกระพริบไม่เต็มที่ Johnson Baby Top to Toe สูตร No More Tears ทดสอบด้วยมาตรฐานระดับสากลแล้วว่า อ่อนละมุนต่อดวงตาไม่ต่างจากน้ำ นี่แหละความอ่อนละมุนที่แม่วางใจ
สำหรับเจ้าจอมซนทั้งสามแล้ว ต้องศึกษาไว้เพื่อพวกเขาหมดแหละ ปิ่นก็เลยมั่นใจค่ะ
นมเกน Plus Advance ที่ประกอบไปด้วย ดี เอช เอ เอ อาร์ เอ และส่วนประกอบต่างๆ สำหรับการดูแลลูกรัก เกน Plus Advance จาก Abbott
ติดตาม หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีข่าว สิบห้า นาฬิกานะคะ นักเรียนโยธินบูรณะกว่า สามร้อย คนชุมนุมหน้ารัฐสภา เพื่อคัดค้านการก่อสร้างรัฐสภาแห่งใหม่ ที่ต้องย้ายโรงเรียนออกนอกพื้นที่ไปด้วย โดยเด็กนักเรียนโยธินบูรณะประมาณ สามร้อย คนไม่พอใจการย้ายโรงเรียนเพื่อสร้างรัฐสภาแห่งใหม่ ได้เดินทางจากโรงเรียนมาที่อาคารรัฐสภา เพื่อยื่นคำร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายชิดชอบในมีนายชัยชิดชอบประธานรัฐสภามารับฟังข้อเรียกร้องโดยเด็กนักเรียนต่างยืนยันว่ามีความผูกพันกับโรงเรียนโยธินบูรณะ และไม่อยากย้ายไปที่แห่งใหม่ คือที่บริเวณวัดสร้อยทอง โดยอ้างว่าเป็นแหล่งสลัมมั่วสุมยาเสพติด และที่ผ่านมาไม่เคยมีการชี้แจงถึงความเป็นมาในการที่จะย้ายโรงเรียนเพื่อก่อสร้างรัฐสภา พนักงานการประปานครหลวงเปิดตัวโลโก้ใหม่ฉลองครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีในวันพรุ่งนี้ และร่วมสนับสนุนกิจกรรมของสังคมค่ะ พนักงานส่วนหนึ่งของการประปานครหลวงร่วมปลูกหญ้าแฝกบริเวณแนวคลองประปาฝั่งตะวันตกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ และร่วมบริจาคเงินให้แก่โรงเรียนสอนคนตาบอดคนหูหนวก เพื่อสนับสนุนการศึกษาแก่ผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษา และสามารถพึ่งพาตนเองได้ พร้อมให้บริการตรวจสอบระบบประปาในบ้าน เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการใช้น้ำในช่วงที่รัฐบาลมีนโยบายค่าน้ำฟรี หก เดือน ผู้นำเกาหลีใต้ได้เรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีเหนือเลิกล้มโครงการนิวเคลียร์เพื่อที่สองเกาหลีจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ เกาหลีใต้ได้จัดให้มีพิธีรำลึกครบรอบ หกสิบสาม ปีกรณีคาบสมุทรเกาหลีได้รับการปลดปล่อยจากการยึดครองของญี่ปุ่น และประธานาธิบดีลีเมียงบักได้ถือโอกาสนี้กล่าวย้ำถึงเจตนาเดิมของเกาหลีใต้ในการช่วยให้เกาหลีเหนือมีความมั่งคั่งและอยู่ร่วมกันด้วยดีกับเกาหลีใต้แต่ทั้งนี้เกาหลีเหนือจะต้องล้มเลิกโครงการนิวเคลียร์ของตนทั้งหมด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีติดตามเรื่องเด่นเย็นนี้นะคะ หมดเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีข่าวแล้ว ดิฉันปิยณีเจมพร สวัสดีค่ะ